ป๊า โถ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเด้ สวัสดีทักทายสำบายดีทุกท่านครับผมครับผมนะฮะตอนนี้บาโบเองอยู่ถนนนะฮะหมายเลขที่สามสิบห้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มองไปบนฟ้าจะเป็นโอ้โหเสาที่อลังการ เสาที่สูงใหญ่มองไปข้างขวามือมองไปด้านซ้ายมือจะเห็นนี่หรือการก่อสร้างที่อลังการที่อลังการ สุดยอดเด้สุดยอดประเทศไทยเบิ่งย่ามใดก็อลังการเบิ่งย่ามใดก็อลังการสบายดีพี่น้องพ่อแม่ทุกท่านนะฮะสบายดีช่วงเช้าๆของวันอังคารนะฮะวันที่สิบสองเด้อวันที่สิบสองนะฮะมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดทุกท่านฮาช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างที่อลังการถือว่าสมบูรณ์แบบจุดช่วงนี้ได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบก็ถือว่าขับรถอยู่ที่ถนนหมายเลขสามสิบห้า สามสิบห้ามองไปบนฟ้าเป็นถนนหรือว่าเป็นทางด่วนนะฮะลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง เอ็ม แปดสิบสอง พี่น้องมองไปอีกที่โมเมนต์ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าบาวโบเองอยู่คลองไผ่คลองไผ่สีคิ้วโมเมนต์เด้โมเมนต์เด้ ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่เชื่อมต่อจากคุณเราพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนสุขสวัสดิ์เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงสามแยกนะฮะที่จะผ่านนะฮะท่าข้ามนะฮะผ่านบางขุนเทียนนะฮะแล้วก็ตรงข้ามมาที่สมุทรสาครสมุทรสงครามเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสี่นะฮะถนนเพชรเกษมเส้นทางที่จะเชื่อมต่อออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทย ถัดมาตรงนี้ถัดมาตรงนี้มองไปอีกที่ตระการตานักหนาตระการตานักหนาบอกเลยว่าประเทศไทยสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนทำได้ไงทำได้จังใด ทำได้จังใด แต่มันก็เป็นไปแล้วแต่มันก็เป็นไปแล้วพอแก้วแม่แก้วเอ๋ยเบิ่งเอาที่แล้วพี่น้องโอ้โห นะ ประเทศไทยนะฮะเพิ่นบอกว่านะฮะตามคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นว่า ผลิตปูนเองโอ้โหสร้างเองเนาะพี่น้องโอ้โหมุมนี่โอ้ โถปะโถปะโถปะโถอ่าโถพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถ้าท่านผู้ชมนะได้มาเห็นน้ำบาวโบหรือว่าได้มาเห็นสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะจะบอกเลยว่าตื่นเต้นอีหลีตื่นเต้นอลังการอีหลีอลังการอหล่ออลังการกระเดียอลังการกระดอนะฮะลองเบิงลองมาเบิงน้ำบาวโบลองมาเบิงดีๆจะเห็นมุมนี้จะเห็นมุมนั้นจะเห็นมุมโน้นนะป๊าดปาติโทปาติโทปาติโทอ่อนซ่อนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยพระสิบอกจังได๋ก็สร้างพระสิว่าบาวโบบ้านนอกก็สร้างนะพี่น้องนะป๊าดบ่ได้มาหลายเดือนแล้วการก่อสร้างถือว่าโอ้โหคืบหน้าไปหลายเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเส้นนี้บอกเลยว่าเป็นถนนที่โอ้โห เก่าแก่แล้วก็ยาวนานเนาะพี่น้องเนาะอ่ ดเป็นถนนลอยฟ้าที่ยาวสุดสายตาเลยโค้งไปโค้งไปประเทศไทยอื้อหือสุดยอดเด้เอาเงินมาได้ใส่เนาะมาสร้างเอาแต่งเอาเงินมาใส่เนาะมาเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นึกไปอีกที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เคยออกข่าวหลายๆเถื่อถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะบางเถื่อกะมีสิ่งที่ตกหล่นลงมาโอ้โหย่านเนี้ยย่านเนี้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะย่านโดนลงมาย่านโดนลงมามองไปข้างหน้าถนนหมายเลขสามห้าสมุทรสาครสมุทรสาครยาวไปอีกที่หนึ่งก่อนจะเบิ่งไปว่า ถนนเส้นนี้เพิ่นก่อสร้างไปฮอดไสแล้วไปฮอดไสแล้ว มุมนี้มุมนี้ คือจังหลุดเข้ามาในเมืองเมืองหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะคือจังหลุดเข้ามาในโลกแบบอ้าเธอ เป็นอุโมงค์เลยเด้ทุกท่านเป็นอุโมงค์เลยเด้ทุกท่านปาด พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือประเทศไทยสวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงนะฮะด้วยความที่เขินอายจักสิบอกแนวใดจักสิ บรรยายแนวใดพี่น้องเอ๋ยมันตื่นเต้นปา โอ้โหมุมนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสอดสายตาทะลุไปทะลุไปพี่น้องเอ๋ยเนี่ยคือจังมองเห็นนะสิ่งก่อสร้างที่เป็นฝีมือของมนุษย์นะสร้างในแบบพี่น้องเอ๋ยนะรายละเอียดนะ จุดเคาะจุดเว้าจุดโค้งด้วยพี่น้องเอ๋ยนะมองเห็นความเข้มแข็งมองเห็นความแน่นแก่นมองเห็นความมีมาตรมาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะปาโทปาโทปาโท ก็ถือว่าบาโบเองก็ได้ผ่านมามื้อนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะผ่านไปย่ามได้ตื่นเต้นตาตื่นเต้นหูตื่นเต้นใจเนาะพี่น้องเนาะบอกไปก็จักสิบอกให้พี่น้องเข้าใจจังได๋ต้องมาเองต้องมาเห็นต้องมาสัมผัสโดยสายตานี่คือโครงการที่บอกกันเลยว่าโอ้โห จักสิว่าเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะจักสิว่าหมื่นล้านล้านล้านเนาะบาโบเองก็บ่แน่ใจเป็นเพียงผู้ท่องเที่ยวเป็นเพียงผู้ที่มาเห็นเป็นเพียงผู้ที่ได้มาสัมผัสนะกะเลยถ่ายทอดภาพนี้ออกสู่สายตาเพื่อมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทั้งบ้านอยากมาเห็นเมืองไทยแต่บ่มีโอกาสได้มากกะให้คลิปวิดีโอนี้ส่งไปถึงสายตากันแล้วกันนี่คือประเทศไทยนี่คือประเทศที่โอ้โห นี่หรือประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศไทยเพิ่นบอกว่าประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาพี่น้องเอ๋ยพัฒนาโอ้โหขนาดกำลังพัฒนายังขนาดนี้ถ้าพัฒนาแล้วจะขนาดใดป๊าดอันนั้นเคนบ่พี่น้องอันนั้นเคนบ่โอ้โห เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะถ้าพัฒนาแล้วจะขนาดใดนี่แหละคือประเทศไทยคำว่ากำลังพัฒนาคือกำลังพัฒนาให้มันดีขึ้นแม่นบ่พี่น้องพัฒนากำลังพัฒนาให้มันดียิ่งกว่านี้พัฒนาเพื่อจะให้พัฒนาอีกโอ้โหพัฒนาเพื่อจะให้โอ้โห ประชาชนเดินทางสะดวกสบายปะโทปะโท โอ้โหพี่น้องทุกท่านเอ๋ยพี่น้องทุกท่านเอ๋ย อันนั้นอันนั้นเพิ่นเอิ้นเคนบ่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นเอิ้นเคนบ่ที่เป็นเป็นเหล็กเนาะพี่น้องเนาะใส่ยกนะใส่ยก เอ่อ ชิ้นส่วนนะฮะ ชิ้นส่วนของ เอ่อ ทางเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ อ่าโถ่ พี่น้องเอ๋ยนะ ความออกการออกแบบของวิศวกรคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นอาจจะมีฝีมือขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อาดงานแต่ละจุดแต่ละโค้งแต่ละเว้าเด้ เพิ่นเฮ็ดสุดยอดขนาดเด้ อื้อหือ นี่คือเฮ็ดต่อหม้อเนาะ ต่อหม้อที่ จะเทขึ้นไปแล้วเพิ่นก็เอาชิ้นส่วนที่เพิ่น เฮ็ดอยู่หม้องอื่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอามายกใส่เอามายกใส่แปะใส่แล้วก็เชื่อมต่อกันแบบ เป๊ะๆเป๊ะๆเลยได้ทุกท่านเอ๋ยนะ สุดยอดเลยแหละเงือดคือกันว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเนาะเพิ่นเงือดอีหลีเลยบาวโบก็ได้อ่ะเดี๋ยวบาวโบสิพาพี่น้อง ขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่าอ่าเส้นทางนี้นะจะเป็น จะก่อสร้างไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบาวโบเองก็เดินทางมา มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่ได้เดินทางมาเพื่อจะเจาะจงมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปฮอดไสนะที่บาวโบได้เดินทางไปกันแล้วกันเนาะทุกท่านเอ๋ย มองนี่พี่น้องมองนี่มองนี่โอ้มีเบอร์โทรพร้อมเด้เบอร์โทรแจ้งนะฮะ สายด่วนนะฮะโอ้โหหนึ่งห้าแปดหกกรมทางหลวง ป๊าดช่วงนี้กำลังขึ้นเสาพี่น้องเอ๋ยนะกำลังขึ้นเสาเทต่อหม้อเนาะ โอ้ ป๊าดโถ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเด้ ป๊าดยังไงพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเห็นน้ำบาโบเด้ท่านใดที่ ยังบ่ทันได้มาท่านใดที่ยังบ่ทันได้ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ จะบอกเลยว่าตระการตาแน่นอนประเทศไทยสร้างถนนนะพี่น้องนะ บนท้องถนนให้เป็นถนนนี่แหละที่เพิ่นบอกว่า สร้างถนน สองชั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดดีๆ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นจุดนะฮะ กลับรถเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะยูเทิร์นเนาะ อื้อหือถ้าสร้างแล้วเสร็จจะ ตระการตาขนาดใด เอาไปอีกเรื่อยๆพี่น้องไปอีกเรื่อยๆ อ่านี่คือกำลังเริ่มนะเริ่มเทต่อหม้อนะเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆนะบางช่วงบางตอนเพิ่นก็สร้างแล้วเสร็จนะบางช่วงบางตอนเพิ่นก็ยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จนะฮะเมื่อกี้นี่บาวโบเองก็ถือว่าได้เลี้ยวรถออกมาจากนะฮะทางด่วนนะฮะกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกพี่น้องเอ๋ยนะฮะช่วงด่านเก็บเงินบางขุนเทียนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าจะบ่ได้ถ่ายจุดเริ่มต้นนะฮะมาจากเอ่อตรงแถวๆคุณนะพี่น้องเอ๋ยแถวๆพระรามสองเนาะแถวๆเซ็นทรัลเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสอง นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะก็เชื่อมต่อมาจากอ่าทางด่วนนะฮะเฉลิมมหานครเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะที่มีจุดเชื่อมต่อสะพานคู่ขนานพระรามเก้าพี่น้องเอ๋ยที่บาโบเคยไปรีวิวนะฮะขึ้นไปถ่ายภาพบรรยากาศงามๆงามๆช่วงที่เพิ่นก่อสร้างเนี่ยโอ้ยนี่คือพื้นที่ของมหาชัยพี่น้องเอ๋ยมหาชัยกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ พื้นที่รับผิดชอบของบริษัทโอ้โหบาโบกาที่ว่า อ่านบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็มี การก่อสร้างเป็นบางช่วงเป็นบางช่วงเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ส่วนที่ก่อสร้างชวนอาจจะเป็นจุด อ่าจุดที่สามบ่พี่น้องหรือว่าจุดที่ใดที่เท่าไรบ่แน่ใจไอ้สะพานคู่ขนานพระรามเก้าเพิ่นสร้างแล้วเสร็จแล้วนะฮะเชื่อมต่อแต่ว่าบางช่วงบางตอนที่เพิ่นจะมาเชื่อมต่อนี่เพิ่นยังสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือเขตกระทุ่มแบนสมุทรสาครสมุทรสาครนะฮะโอ้โห ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยนะไปทะลุหมดแล้ว เชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมที่จะเชื่อมต่อไปจังหวัดเพชรบุรีและก็จะเชื่อมต่อไปจังหวัดราชบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เลยสมุทรสาครออกมาพี่น้องนะฮะก็จะเห็นนะการก่อสร้างตรงฝั่งนี้นะฝั่งขวามือของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะสร้างตอมอขึ้นมาเด้ โอ้โหนะการก่อสร้างถือว่าบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ที่จะเฮ็ดได้แต่ละจุดแต่ละหม่องให้ ว่องไวท่วงทันนะแต่ว่าการจราจรมื้อนี้ก็ถือว่าคล่องตัวเด้คล่องตัวเด้ ฝั่งนี้ก็เลี้ยวไปไกลๆเลี้ยวไปไกลๆข้ามแม่น้ำมาก็จะเห็น เอ่อการสร้างตอม่อเนาะจุดๆนี้ก็ถือว่าเป็นเขตของน่าจะเป็นท่าฉลอมนะพี่น้อง แม่นบ่เนาะนะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นท่าทางไปทางท่าฉลอมนะครับท่าจีนเนาะพี่น้องตอนนี้ท่าจีนเมื่อกี้นี่บาโบคาแม่น้ำแม่น้ำท่าจีนมาก็จะเห็นการก่อสร้างเนาะออกจากสมุทรสาครมาเพิ่นได้มีการขุดดินแล้วแล้วเพิ่นก็จะเตรียมเทตอหมอขึ้นมาแต่ว่ายังบ่ทันเทเสาสูงแบบนี้พี่น้องเอ๋ย ตรงนี้ก็จะเป็นแถวๆเขตเขตเทศบาลตำบลท่าจีน ก็จะมองเห็นเสาตอหมอที่ยาวไกลสุดสายตาบอกเลยว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดตอหมอเสร็จแล้วเพิ่นก็จะเอาชิ้นส่วนของจุดที่เป็นพื้นเนาะพี่น้องเนาะพื้นทางด่วนมาว่างมาว่างแล้ว ความคืบหน้าจะเห็นปุ๊บหลุดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเพราะว่าการการที่เฮ็ดทางด่วนที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าจะยากแต่การเฮ็ดตอหม้อแล้วก็ล่าช้าในการเฮ็ดตอหม้อแต่การอ่ายกเอาชิ้นส่วนมาเนี่ยเพิ่นบอกว่าเร็วเพิ่นว่าซั่นเนาะจักแม่นจักบ่แม่นพี่น้องเอ๋ยลองเบิ่งลองเบิ่งอ่าตามป้ายบอกทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะสมุทรสงครามเพชรบุรีต้องไปนี่แหละคือประเทศไทยป้ายบอกทางชัดเจนชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะถ้าถนนเส้นนี้ สร้างแล้วเสร็จนะบอกเลยว่าจะอลังการขนาดบาวเองจะขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ สัมผัสและก็ลองขับรถเบิ่งว่ามันจะมีความตระการตามองเห็นวิวไปข้างหน้าจะขนาดใดจะขนาดใด จากจุดที่เทตอหม้อ ด้านบนก็จะมีการเอาชิ้นส่วนของจุดที่เป็น ทางเนาะพี่น้องเนาะทางเอามาวางนะ แล้วก็เชื่อมต่อโอ้ยเก่งอีหลีคนไทยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เพิ่นคิดได้จังได๋เพิ่นกล้าได้จังไดเนาะ ยกมาวางเลยเป๊ะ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 เลย จุดที่เป็นน็อตจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อบ่มีผิดบ่มีอีหยังเลยที่บาวโบเห็นมาเนาะเวลาเอามาสร้างเวลาเพิ่นสร้างแล้วเพิ่นเอามาวางใส่เนี่ย ตรงเป๊ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะโอ้โหบ่มีบิดบ่มีเบี้ยวเลยอ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ยปาดบางครั้งหาลังเทื่อก็ย่านมันตกลงมาเนี่ยหาตกลงมาแล้วสิเกิดอีหยังขึ้นเนาะสิเกิดอีหยังขึ้นเนาะ เอาเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆพี่น้องขับรถไปเรื่อยๆบาวโบจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สังเกตดีๆพี่น้องเอ้ยสังเกตดีๆนะฮะ จะเห็นดำๆดำๆด้านบนเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือเนี่ยฮะ นายช่างและพนักงานเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังเตรียมงานอยู่ด้านบนโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คือสิตการตาขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะคือสิได้บทเรียนในการออกแบบในการเฮ็ดในการก่อสร้างบาวเองก็ถือว่าได้เห็นนำ ก็ดีใจเนาะที่ได้เห็นโครงการดีๆแบบนี้ก็จะนำไป เล่าสู่พี่น้องฟังอยู่ทางบ้านว่าโอ้ประเทศไทยเพิ่นสร้าง ประเทศไทยเพิ่นสร้างถนนหนทางแบบนี้อลังการเด้อลังการเด้พี่น้องเอ๋ยอยากให้ได้เห็นอยากให้ได้สัมผัสเนาะ อ่าเอ้า บาวโบเองก็ถือว่าจะกลับแล้วพี่น้องเอ๋ยนะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฮอดแล้วจุดที่บาวโบจะไปเฮ็ดเวียกบาวโบจะไปเฮ็ดงานท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าให้กำลังใจบาวโบโดยการ ให้กำลังใจบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือน่าจะเป็นจุดที่เอ่อเชื่อมต่อไปอย่างบ้านแพ้วเนาะพี่น้องเนาะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะมือของบาวโบจะเป็นทางที่โค้งเลี้ยวเข้าไปเชื่อมต่อเนาะพี่น้องเนาะอืม พี่น้องเอ๋ยนี่คือจุดขึ้นแล้วก็จุดลงเด้ จากถนนอีกฝากฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากบางบางขุนเทียนมุ่งหน้าไปทางเพชรบุรีเนาะพี่น้องเนาะบาวโบก็กลับรถมาฝั่งนี้อีกที่หนึ่งนะฮะจะให้พี่น้องมาเบิ่งนะเขตพื้นที่ของอำเภอบ้านแพ้วเนาะพี่น้องเนาะที่จะเลี้ยวเข้าไปถนนหมายเลขสามเจ็ดห้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะที่บอกเลยว่าเป็นจุดสิ้นสุดบอกพี่น้องนะฮะที่เป็นโครงการบอกเลยว่าบางขุนเทียนมาบ้านแพ้วเนาะที่บาวโบได้เกริ่นไปก่อนหน้าก็ถือว่ามื้อนี้จะให้พี่น้องได้เห็นด้านหน้านี่ เพิ่นจะเป็นอ่าโครงการก่อสร้างว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบาวผมเองก็ได้ผ่านมาเดี๋ยวมาเห็นก็ได้โอกาสดีก็เลยอืมติดตามได้เบิ่งมาตลอดการก่อสร้างของทางด่วนแห่งนี้ ฝั่งด้านขวามือของบาวโบจะเป็นจุดเชื่อมต่อเด้พี่น้องเอ๋ยนะทางด่วน เอ็ม แปดสิบสอง ที่เป็นหม่องลงหม่องนี้แล้วก็เชื่อมต่อออกไปทางเพชรบุรีเนาะ ไปทางหมายถนนหมายเลขสี่อันนี้ก็จะเป็นทางที่เชื่อมต่อเลี้ยวเข้ามาใน เขตอำเภอบ้านแพ้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านบนสูงๆเอ่อ ซ้ายมือของบาวโบเนาะพี่น้องจะเป็นเส้นทางที่จะเลี้ยวเข้าไปเดี๋ยวบาวโบจะลองเลี้ยวเข้าไปเบิ่งว่าจะมีอีหยังเนาะพี่น้องด้านใน นี่คือจุดเชื่อมต่อที่บาวโบได้เกริ่นไปก่อนหน้าและรีวิวโอ้ ลองเลี้ยวเข้าไปเบิ่งก่อนนะพี่น้องเอ๋ยว่าจะมีอีหยัง เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วนี่คือจุดที่จะไปเชื่อมต่ออำเภอบ้านแพ้วทางด่วนวิ่งมาแล่นมามาลงตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะมีการก่อสร้างอยู่เด้ มีรถเครนและก็มีการ เตรียมนะฮะเตรียม ระบายการจราจรในการ ขนส่งและการเดินทางของผู้ที่ขับรถบนท้องถนน โอ้แต่ว่าท้องถนนก็ถือว่า เสียหายหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการก่อสร้างมาแล้วเพิ่นอาจจะมีการซ่อมแซมให้คืนหลังจากที่มีการก่อสร้างแล้วเสร็จอันนี้คือนะฮะจุดที่มาสิ้นสุดอยู่ที่สมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วบาวโบเองก็ถือว่าได้รีวิวเนาะพี่น้องเนาะมาตั้งแต่บางขุนเทียน อ่าทางด่วนด่านเก็บเงินเนี่ยก็ถือว่าจนมาฮอดนี้แล้วได้เห็นได้สัมผัสกับตาตัวเองแล้วพี่น้องเอ๋ยถ้าผู้ชมท่านไหนที่รับชมคลิปของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาวโบนำแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณาก็แล้วกัน สำบายดีทุกท่านสวัสดีครับ โอ้ รถขุดก็หลายหลายเด้